อืม
เบื่อว่ะเข้าเป้าอีกแล้ว
ขี้โม้จังวะ
โมอะไรก็เห็นกันอยู่
เฮ้ยแต่พวกเราก็แม่นเหมือนเดิมไง
ได้อยู่นะ
อืม
ใครวะ เด็กใหม่มึงเหรอ ทรงมึงเลยนะ
ป้ากูฝากมาชื่อพอช มึงใช้มันให้ตามสบาย
ฝากป้ามึงหายกูสักคนดิ
ให้กูหาให้ปะ
ไม่เป็นไร มาเล่น
เดี๋ยวกูบอกป้าให้ แลกกับมึงไปบอกป้ามึงหน่อยดิวะ ว่ากูอยากขยายสาขาไปแถวทองหล่อ
โห เรื่องเนี้ย มึงต้องไปคุยกับพ่อเตแล้วอะ ถิ่นเก่าเขาเลยตอนกูรถชนเขาเคลียร์ให้เรื่องเงียบกริบ
สบาย พวกมึงนี่แม่งเหี้ยนะ
มึงพูดอะไร
ฮะ บอกอากาศดีเนาะ เฮ้ย อ๋อเปล่าครับ <laughs> ถูกแล้ว ส่วนแก้วนี้ของคุณคินครับ คุณป้าบอกว่าแก้วนี้ต้อง ให้คุณคินเลยนะครับผม
กูยังไม่หิว ยกให้มึงเลย
ไม่เป็นไรครับผมอิ่มแล้วเพิ่ง เพิ่งกินมาเมื่อกี้แน่นเลย
ทำไมวะ กินดิ
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจเดี๋ยวผมยืนดูลาดราวให้
มึงจะกินไม่กิน
สดชื่น ชื่นใจ
สดชื่นก็เอาให้หมดดิวะ ยกให้หมดเลย